ส่วนผลประกอบการนะครับมีออกมาแล้วนะครับผมตัวของ SCC นี่จะออกเย็นเมื่อวานนะครับก็กำไรนะครับออกมา
อืม
2,429 ล้านบาทนะครับลดลง 85% year on year แต่ว่า Q on Q เนี่ยพลิกมาเป็นกำไรได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าสูงกว่าที่เราคาดเนี่ย 7% แล้วก็ตลาดคาด 7% นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีรายละเอียด
ใช่
ลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับตัวของ BH นะครับผมเพิ่งออกเมื่อเช้านี้เลยนะครับผมก็ออกมาเนี่ยถือว่าดีกว่าคาดนะครับ
อือฮึ
กำไรเนี่ยออกมาไตรมาส 1นะครับ 1,984 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 25% year on year แล้วก็ 15% Q on Q อันนี้ดีกว่าที่เราคาด 22% นะครับเบื้องต้นอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกไส้ในนะครับแต่ว่าที่ดีกว่าคาดเนี่ยก็คือจะมีตัวเลขของเป็นผู้ป่วยในประเทศนะครับโต
อืม
9% year on year แล้วก็ผู้ป่วยต่างประเทศยังโตได้อยู่ 7% year on year นะครับลง
อันนี้
2% Q on Q อยู่ดีนะครับก็คิดว่าต่างประเทศแปลว่าจะไปฟื้นจริงๆจังๆอาจจะเป็นช่วงไตรมาส 2 มากกว่านะครับ
ใช่
แล้วก็ โดยรวม revenue รู้สึกก็โตอยู่นะครับประมาณ 9% นะครับก็ถือว่าออกมาดีแบบนี้แปลว่า
อืม
มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะมีการเล่นขึ้นมาวันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะพี่มนต์
ใช่เพราะว่าประเด็นที่มองเนี่ยด้วยความที่ปกติไตรมาส 1จะเป็น low season ของโรงพยาบาลอันนี้ก็แอบเรียกว่าทำได้ดี Q on Q ด้วยเนี่ยถือว่า BH เนี่ยทำได้ surprise margin ได้ยินว่าค่อนข้างดีเลยเป็นแบบตัวเลขใหม่เลยด้วยประมาณสัก 40% อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอดูไส้ในอีกทีหนึ่งแต่ว่าภาพรวมเนี่ยถือว่าทั้ง revenue ทั้ง margin ทั้งกำไรนี่มันดีดูดีหมดเลยนะครับก็ถือว่าตัวนี้น่าจะเป็นวันนี้น่าจะน่าสนใจตัวนี้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ ก็อีกอันหนึ่งที่ไบร์ทว่าคือหุ้นช่วงที่ผ่านมานะ BH ไบร์ทสังเกตคือหุ้นมันไม่ค่อยไปไหนพี่มนต์แปลว่าส่วนหนึ่งก็คือกังวลเรื่องสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยแหละ
อืม อืม
ว่าจะปะทุไหมแต่ว่าหลังจากที่ผ่านมาตอนล่าสุดอิหร่านก็ดูไม่ได้อยากจะเปิดฉากรบ
อืม
กันตรงๆกับทางอิสราเอลนะครับอันนี้ความกังวลเรื่อง จะมีประเด็นขยายวงกว้างเนี่ยแปลว่าน่าจะลดลงเยอะพอสมควรแล้ว
อืม
BH เนี่ยพอมีข่าว Catalyst เรื่องผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดบวก Outlook มองไปไตรมาส 2 Q on Q ก็น่าจะดีขึ้นด้วยนะเพราะปกติ
อืม
Q1 เนี่ยมันจะเป็น Q ที่แย่นะครับก็เลยคิดว่าน่าสนใจนะตัวนี้
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยแล้วงบก็เพิ่งออกเมื่อเช้าด้วยก็ยังราคาเมื่อวานก็ยังเรียกว่าไม่ได้สะท้อนในงบเลยทีเดียวนะครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยว remind นิดนึงนะครับวันพฤหัส วันนี้นะครับผมมีจะประกาศอีก2ตัวนะครับมีตัวของ
อืม
PTTEP นะครับก็คาดการณ์ลดลง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ Home Pro ก็วันนี้เหมือนกันนะครับแต่ Home Pro นี่บวก year on year Q on Q ส่วน Delta ก็จะเป็นตัวที่ประกาศในวันศุกร์นะครับก็คาดกำไรเนี่ย 4,600 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 27% year on year แล้วก็ลดลง 3% Q on Q ครับ แล้วก็อันนี้เป็นอินโฟกราฟิกนะพี่มนต์จริงๆเรา
อืม
ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆของ Tisco ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Telegram ที่ไปพูดทุกครั้งตอนเปิดรายการนะพี่มนต์อยากจะเชิญชวนให้กดติดตามนะครับเพราะว่าเราทำภาพสวยแล้วก็เป็นสรุปข้อมูลค่อนข้างดีเลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวสรุปงบแบงก์ไตรมาส
อา
1นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาดีกว่าคาดนะครับ
อือฮึ
ก็ตัวที่ดีกว่าดีที่สุดเนี่ยในรอบนี้นะฮะจะเป็นตัว KKP นะครับดีกว่าคาดค่อนข้างเยอะเลย
อืม
30 กว่าเปอร์เซ็นต์รองลงมาจะเป็น KBank นะครับ 27% แล้วก็โดยรวมเนี่ยแบงก์กำไรทั้ง sector เนี่ย 6.1 หมื่นล้านนะครับก็ทำให้ ตรงเนี้ยถือว่าสูงกว่าที่เราคาดโดยรวมประมาณ 9% แล้วก็เพิ่มขึ้น year on year ประมาณ 7% อันนี้ก็ถือว่า ตัว EPS ของปีนี้ก็อาจจะเห็นดีขึ้นจากปีที่แล้วนะพี่มนต์
ใช่ครับ อันนี้ต้องบอกว่าโดยภาพตลาดเนี่ยจะคร่าวๆจะอยู่ประมาณสัก 55,000 ล้านโดยกันกลมๆนะฮะก็ถือว่าออกมา 60,000 กว่าล้านเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดด้วยดีกว่าที่เราคาดด้วยนะครับงั้นก็ sentiment ของภาพรวมของแบงก์ด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะช่วย support SET ได้ระดับหนึ่งว่าภาพรวมมันไม่ได้ดูแย่นะอะไรแบบนี้ก็ที่ก่อนหน้านี้ถ้าจำได้คุยกับคุณนพไว้เนี่ยคุณนพก็มองว่าถ้ามันหลุดที่มันหลุด 1350 ลงมาวันศุกร์ ปิดที่ 133 กว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าจะเข้าไป ใช้คำว่าเริ่มทยอยสะสมหุ้นได้แล้วอะไรแบบนี้มันน่าจะโอกาสที่จะหลุดต่ำลงไปเนี่ยน่าจะน้อยละ3วันที่ผ่านมาก็พิสูจน์ละ ก็บวกกลับขึ้นมานะครับแม้กระทั่งแบงก์เองก็หลายตัวก็บวกกลับขึ้นมาโดยเฉพาะอย่าง KBank ที่วันนั้นแบบไบร์ทบอก XD ก็ไม่ลงแล้วก็เห็นเหมือนกันว่า 2-3 วันนี้ก็เป็นบวกด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าคนที่ได้ XD ก็ได้ปันผลฟรีไปละหุ้นก็บวกกลับขึ้นมาอีกด้วยนะครับ